ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในอากาศยานรบที่ถูกจับตามองมากที่สุดในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือ SAAB JAS 39 Gripen รุ่นปี 2026 เครื่องบินขับไล่ที่สร้างกระแสไปทั่วโลก และโดยเฉพาะประเทศไทยเองก็กำลังให้ความสนใจอย่างมากในการขยายศักยภาพกองทัพอากาศของตนด้วยรุ่นนี้ เมื่อเราพูดถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ Gripen ถือว่าเป็นที่ยกย่องเสมอในด้านดีไซน์ภายนอกที่เพรียวบาง สมรรถนะสูงและราคาที่ค่อนข้างเข้าถึงได้เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 4 และ 5 ตอนนี้กับเวอร์ชันปี 2026 มีหลายสิ่งที่น่าตื่นเต้นโดยเฉพาะเมื่อประเทศไทยเตรียมพร้อมที่จะนำเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้าสู่ท้องฟ้า เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Gripen 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเพรียวและคล่องตัว แต่มีการอัปเกรดที่ช่วยยกระดับไปอีกขั้น ลำตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีความคมกริบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อลดแรงต้านทำให้การเคลื่อนที่ราบรื่นและรวดเร็วขึ้นในระหว่างการบินด้วยความเร็วสูง ปีกได้รับการปรับแต่งเพิ่ม winglet เพื่อเพิ่มเสถียรภาพทั้งในความเร็วเหนือเสียงและการบินระดับต่ำ รูปร่างโดยรวมของ Gripen ยังคงกระทัดรัดเมื่อเทียบกับเครื่องรบขนาดใหญ่ เช่น F-15 แต่ดีไซน์ที่กระทัดรัดนี้เองที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพสูง สนามบินของไทยหลายแห่งที่ไม่ได้มีรันเวย์ขนาดใหญ่จะได้ประโยชน์จากเครื่องบินที่สามารถขึ้นลงในระยะสั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดใน Gripen 2026 คือการใช้วัสดุดูดซับสัญญาณเรดาร์ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือน F-35 แต่ก็มีการเคลือบและออกแบบตัวถังตามแนวคิด stealth เพื่อลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ซึ่งหมายความว่าประเทศไทยจะสามารถปฏิบัติการได้มั่นใจมากขึ้นในพื้นที่ที่มีการเฝ้าระวังหนาแน่น กันสาดห้องนักบินก็ได้รับการปรับรูปทรงใหม่เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยให้กับนักบิน ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์การรบแบบใกล้ชิด เมื่อรวมกับระบบดิจิทัลใหม่ภายในห้องนักบิน ก็ทำให้นักบินตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำขึ้น มาต่อกันที่หัวใจสำคัญของเครื่องบิน นั่นคือเครื่องยนต์ Gripen 2026 ใช้เครื่องยนต์ General Electric FC14G รุ่นปรับแต่งพิเศษสำหรับรุ่นนี้ กำลังขับสูงถึง 22,000 ปอนด์แรงขับถือว่าเพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน กำลังที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้ทำความเร็วได้เกินแมท 2และยังมีอัตราการไต่ระดับที่เร็วมาก สามารถขึ้นไปถึงระดับความสูงในการรบได้ภายในเวลาไม่กี่นาที นักบินไทยจะได้ประโยชน์จากเครื่องบินที่ไม่เพียงแต่บินเร็ว แต่ยังเร่งความเร็วได้ฉับไวซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรบกลางอากาศ ความประหยัดเชื้อเพลิงก็ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติม Gripen เป็นที่รู้จักอยู่แล้วว่าใช้ต้นทุนการปฏิบัติการและบำรุงรักษาต่ำ และรุ่นปี 2026 นี้ยิ่งทำให้ชื่อเสียงนั้นแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขนาดใหญ่ มันใช้เชื้อเพลิงน้อยกว่าในแต่ละภารกิจ ซึ่งเหมาะกับกองทัพอากาศไทยที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว ระยะปฏิบัติการโดยไม่เติมเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลเมตร และหากมีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็สามารถขยายระยะได้อีกมาก ทำให้ไทยมีความยืดหยุ่นในการลาดตระเวน ป้องกันหรือเข้าปฏิบัติการในระยะทางที่ไกลกว่าเดิม ในด้านสมรรถนะ Gripen ถูกออกแบบมาให้ทำงานได้หลากหลายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการรบอากาศสู่อากาศ การโจมตีภาคพื้นดินหรือแม้แต่การลาดตระเวนรุ่นปี 2026 มาพร้อมกับเรดาร์แบบสแกนอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ที่มีระยะตรวจจับไกลและความแม่นยำสูง ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ก่อนและตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการติดตั้งอาวุธก็หลากหลาย ตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ไปจนถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ GPS นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะได้เครื่องบินที่ปรับใช้ได้หลายภารกิจโดยไม่ต้องมีฝูงบินขนาดใหญ่ของเครื่องเฉพาะทาง ต่อไปคือคำถามที่หลายคนอยากรู้นั่นก็คือราคาหนึ่งในเหตุผลที่ประเทศไทยให้ความสนใจ Gripen 2026 อย่างจริงจังคือมันให้สมรรถนะที่ล้ำหน้าในราคาที่คุ้มค่า ราคาต่อเครื่องของ Gripen E F ในปี 2026 คาดว่าจะอยู่ราวๆ 85-95 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับการติดตั้งและแพ็กเกจอาวุธ ถึงแม้จะไม่ใช่ราคาถูกแต่ก็ยังต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง F-35 ที่ราคาสูงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องโดยไม่รวมค่าบำรุงรักษาที่หนักมาก สำหรับประเทศไทยความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความคุ้มค่านี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญ ต้นทุนการบินต่อชั่วโมงก็น้อยกว่าเครื่องบินแบบอเมริกันหรือยุโรป จึงช่วยประหยัดงบประมาณในระยะยาวโดยไม่ลดทอนขีดความสามารถ สำหรับกำหนดการ Gripen 2026 อยู่ในขั้นการผลิตที่ก้าวหน้าแล้ว และ SAAB กำลังเจรจากับหลายประเทศในการส่งมอบ สำหรับประเทศไทยหากข้อตกลงการจัดซื้อดำเนินไปตามแผน คาดว่าไทยอาจเริ่มได้รับเครื่องบินชุดแรกในช่วงปลายปี 2026 หรือต้นปี 2027 ซึ่งตรงกับยุทธศาสตร์การปรับปรุงกองทัพอากาศไทยที่ต้องการทดแทนเครื่องรุ่นเก่าและเสริมกำลังด้วยขีดความสามารถที่ทันสมัย โดยสรุป SAAB JAS 39 Gripen รุ่นปี 2026 ถือเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับประเทศไทย ด้วยดีไซน์ภายนอกที่เพรียวล้ำอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นและคุณสมบัติการพรางตัวที่ทันสมัย เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับมหาศาลและยังคงความประหยัดเชื้อเพลิง สมรรถนะที่เหนือชั้นในความเร็วและความคล่องตัว ราคาที่แข่งขันได้และกำหนดการส่งมอบที่สอดคล้องกับเป้าหมายของกองทัพอากาศไทย สำหรับคนรักการบินนักวิเคราะห์ด้านการป้องกันประเทศ และผู้ที่ติดตามการพัฒนากองทัพอากาศไทย Gripen 2026 คือเรื่องราวที่ควรจับตามองอย่างใกล้ชิด แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการที่ประเทศไทยจะลงทุนใน SAAB JAS 39 Gripen รุ่นปี 2026 นี้คุณคิดว่ามันจะทำให้กองทัพอากาศไทยมีความได้เปรียบในภูมิภาคหรือไม่ ฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอลึกๆเกี่ยวกับโลกการบินและการป้องกันประเทศ